สวัสดีครับกลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันหลังเกมนะครับ วันนี้เราก็จะไปแบบซึมๆ หมดอะไรตายอยากนิดนึง แต่จริงๆผมไม่ค่อยเสียใจเท่าไหร่นะ ตื่นเช้ามาเนี่ย วันนี้เรา back to back นะ Lakers เจอกับ Portland Trail Blazers ซึ่งลูก้าเนี่ยเจ็บอยู่ละอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์นิดๆรอก่อน ลุงเจมเนี่ยผมว่าเผลอๆธันวาต้องมี แล้วก็เมื่อวานสมาร์ทเจ็บเพิ่มไปหนึ่งคน quad triceps สะโพกนะ แล้วก็มีเกฟวินเซนต์ข้อเท้าพลิก แล้วแจ็คสันเฮก็เจ็บอีกหายไปหมดเลย 5 คน 5 คนรวด ก็เจอกับพอร์ตแลนด์เนี่ย ในบ้าน แต่ว่ามันตัวหลักไปหมดเลยอะ่ะ มันไม่มีตัวหลักอะ่ะ มันก็หวังยากเนอะ เปิดเกมมาเนี่ย สูสีเลเกอร์สู้ได้เล่นละเอียดละเอียดสู้ได้ชุดแรกนำด้วย ชุดแรกเนี่ยเลเกอร์ได้นำไปก่อนประมาณ 5 แต้มผมว่าวันนี้ได้เบียดคิดอย่างนี้ แต่ว่าฝั่งพอร์ตแลนด์เนี่ยเขารู้เลยว่าลีฟมากำลัง top form เขาเอาคนเนี่ยมาประกบลีฟหนักมาก jrueholiday บ้างกามาล่าบ้างประกบติดเลยลีฟทำอะไรได้โคตรยากเลย แล้วก็ท้าย quarter หนึ่งเนี่ย เด็กเราเล่นเสียกันเองเนอะโดน Avdija ตัดบอลไปจบสกอร์ จบ quarter แรกเนี่ยเราตามไปก่อน 28-24 ผมว่ามีแวว แต่ว่าเด็กเรา พอเปลี่ยนเอาชุด 3 ลงมาเล่นน่ะมันไม่ work จริง ๆ วันนี้เราจะได้เห็นบอนนี่เนอะซึ่งไม่ไหวเท่าไหร่ แล้วก็ quarter 2เนี่ย ลีฟกับลุยอย่างแบก แต่ Lakers turnover 7ครั้งไม่ไหวจริงๆ turnover เยอะมากวันนี้คือดูแล้วเรารู้สึกว่าเจเจคงหงุดหงิดอะเราเสียกันเองเยอะมาก แล้วฝั่งนั้นเนี่ย Avdija เล่นดีสุดๆเลย ดีมากๆ จบครึ่งแรกเนี่ยเขานำไปก่อน 57-51 quarter 3เราก็ยังได้ตื้ออยู่ ผมว่าเรายังได้เบียดได้ลุ้นอยู่ แต่ว่าฝั่งนั้นเนี่ยอาจารย์จูมันจะเราคิดว่าอย่างหนึ่งเนี่ย เราคิดว่าเราอาจจะได้ลุ้นนะ เพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยมันมีทรงเดิมเราก็ชนะ เอางี้ดีกว่า แต่ว่าพอมันมีjrueholiday เนี่ยมันเหนียวลูกเวลาพวก Avdija ตื้อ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 เวลาแกนตื้อตื้อเดี๋ยวจูจัดให้ ผมว่าอาจารย์จูเนี่ยยอดเยี่ยมมาก quarter นี้เสร็จอาจารย์จูเลย ทั้งเล่นเกมรับใส่ลีฟทั้งสวนกลับทำแต้มเป็นกอบเป็นกำมีช่วงเวลาที่เขานำไกลเกือบ 10 กว่าแต้ม แล้วก็คเนกไล่มาเป็นชุดหนึ่ง จบ quarter 3เนี่ยยังโดนนำ89-77 โดนทุก quarter แล้วก็ quarter 4เนี่ย เขาบีบเรา turnover หนักมาก jrueholiday มาจับลีฟบ้าง และยิ่งกามาล่าตามจูฮอลิกามาล่าเนี่ยตามลีฟเป็นเงาอยู่แล้ว บางทีเนี่ยสวิตมาเจอจูมาลุมโอ้โห ผมเป็นลีฟผมบอกเลยปวดหัว แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ โดน run เป็นชุดๆ แล้วก็มีช่วงเวลาตื้อๆ จูก็ take เกมไปจันจูเนี่ยยอดเยี่ยมมาก จบเกมนะ 122-108 ตีปากตัวเองก่อน จะได้ไม่ต้องตัด อ่ะก็จบเกม 122-108 ก็แพ้ไปตามระเบียบนะ สถิติที่น่าสนใจหลังเกมเนี่ยวันนี้เกมวงในสู้ไม่ได้เลยไซส์เราเสียเปรียบมาก rebound แพ้หนักมาก 49-42 turnover เนี่ยโคตรน่ารำคาญนะ Lakers turnover 23 เขา turnover 18 แล้วก็ field goal เราก็ไม่ดี field goal เนี่ย3แต้มวันนี้ยิงอยู่ 25%ของเขา 32%แต้มวงในโดนเขากดไป 62 แต้มเราได้ 54 แต้ม Second Chance แพ้เละเทะ 35-16 นะ แล้วก็ตัวสำรองเนี่ยก็เสียเปรียบตัวสำรองเนี่ยพอร์ตแลนด์ได้ไป 37 เราได้ไป 18 มวลรวมเนี่ยวันนี้ไม่ดีเลยสำหรับ Lakers นะแพ้หมดเลยทั้ง turnover ทั้งตัวสำรองทรงไม่ดีนะสำหรับผมอะ5ประเด็นเด่นหลังเกมแล้วกันประเด็นแรกผมสำหรับผมเนี่ย Man of the Match เนี่ยผมเลือกจันจูนะ jrueholiday เนี่ยมี 24 แต้ม มี 5 rebound มี 6 assist มี 1 steal มี 2 block field goal 66% 3 แต้มยิง 57% เรายังคิดว่า เราคิดว่านี่คือดีลที่ดีมาก ตอนที่จูย้ายจากบอสตันมาพอร์ตแลนด์น่ะเรายังคิดว่าเหมือนก็เคลียร์ไปอย่างนั้นน่ะแล้วก็พวกนักวิจารณ์เนี่ยก็จะบอกว่าjrueholiday เนี่ยมันขาลงละ มันใกล้จะหมดละ แต่ว่าดูเกมวันนี้ไม่หมดเลย เล่นโคตรดีเลยคือความคล่องตัวความเร็ว เอาด้านร่างกายก่อนเนอะถ้ามองว่าแก่ก็ต้องร่างกายตกนะ ไม่ตกเลยร่างกายสมบูรณ์มาก footwork สไลด์ขาป้องกัน ไปการลีฟเสร็จลีฟออกบอลไปลุมคนนั้น จูขยับไปลุมต่อ เกมรับยัง elite มากๆ แล้วก็เรารู้สึกว่าjrueholiday เนี่ยมาเติมทีมนี้นี่คือตอบโจทย์สุดๆเลย เพราะว่าพอร์ตแลนด์นะมันมีแต่เด็ก มันมีแต่เด็ก แล้ววันนี้มันจะมีหลายช่วงเวลา quarter 3 quarter 4ช่วงที่เด็กมันทำไม่ค่อยได้อะมันโดน Lakers run มาชุดหนึ่ง แล้วช่วงนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นปกติอะ Lakers จะพลิกเกมได้ แต่จูเนี่ย run อะไม่เป็นไร เดี๋ยวเข้ามา post post ยิงโจ๊ะยิงโจ๊ะสามแต้มโจ๊ะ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 คือเรารู้สึกว่าความแตกต่างมันอยู่ที่ความนิ่งของjrueholiday นะ เรารู้สึกว่าjrueholiday เนี่ยคือตัวที่ดีอะที่ลงล็อกแล้วก็เหมาะกับพอร์ตแลนด์ชุดนี้มากๆ รู้สึกว่าได้จูมาเนี่ยคือดีลที่คุ้มมากๆ ประเด็นที่ 2 ผมว่าวันนี้Lakers turnover เยอะไป มีจังหวะได้ไล่หลายทีละ turnover 23 ครั้ง และส่วนใหญ่เนี่ยมาจากตัวแบบผู้เล่นที่ไม่ค่อยได้เล่นน่ะบอนนี่ turnover 3นิกสมิธ2คาเน็ก2อ่ะลีฟ8 turnover ลีฟก็เละเละเหมือนกันช่วง quarter 3เนี่ย turnover มันกระจัดกระจายไปหมด เรารู้สึกว่าวันนี้มันทรงแพ้อะมันโดนบีบ turnover เยอะเกินไปนะ ส่วน Lakers เนี่ยประเด็นที่ 3 นะ ผมว่า Austin Reaves ปีนี้สอบผ่านละผมไม่ trade นะการันตีเลยนะ วันนี้ 41 แต้ม 3 steal 5 assist 4 rebound field goal 59% 59%เนี่ยคือโดนกามาล่าตามติดเป็นเงาตั้งแต่ quarter หนึ่งนะ คือไปไหนไปกันมีกามาล่าที่ตัวใหญ่กว่า wing ดีกว่าไซส์ดีกว่าตามประกบติด แกเอาตัวรอดของแกได้ตลอด แกก็ไปของแกเรื่อยเปื่อยจุกจักจุกจักเข้าไปยิง ผมว่าลีฟตอนนี้ เข้าตาผมมาก ผมยังไงก็ไม่ trade ผมเก็บลีฟไว้ Ayton เกมนี้เหนื่อยนะ เพราะว่าพอร์ตแลนด์เนี่ยมีตัวใหญ่มาวนลุม Ayton เยอะมาก แต่ว่าแกก็ยังปะทะยังชนยังเอาตัวรอดได้ Ayton มี 16 แต้ม 8 rebound 2 assist field goal 53%ลูกยิง mid-range แกไว้ใจได้ ผมชอบ Ayton เกมนี้สำหรับผม Ayton ผ่านละผ่านไปเลย คือสอบผ่านละไม่มีข้อกังขา คุณคิดยังไงก็คอมเมนต์มา คนต่อมา ruihachimura วันนี้ดีนะ ลุยก็เห็นนะว่าเป็น role player ที่ดีจังหวะยิงระยะกลาง ช่วยป้องกัน rebound อะไรพวกนี้ทำในงานของ role player เขาทำได้ยอดเยี่ยมมาก 16 แต้ม ลุยก็ดี แล้วก็เจเรตแวนเดอร์บิลวันนี้ก็มีเกมรุกนะ มี 14 แต้ม มี 8 rebound 3 assist ขยันมากๆเจเรตแวนเดอร์บิลนะ ก็โดยรวมเนี่ยของ Lakers 3-4 คนนี้สอบผ่านหมดแล้ว ประเด็นที่ 4 เนี่ย ฝั่งพอร์ตแลนด์กันบ้าง ฝั่งพอร์ตแลนด์เนี่ยมี jeremigrant ที่เด่นขึ้นมา 22 แต้ม แต่ว่าเราชอบอัพเดียที่สุดเลย เราว่าอัฟเดียมี 25 แต้ม 4 assist 4 rebound 3 บล็อก 3 แต้มอ่ะ ปล่อยอัพเดียยิงไม่ได้เลย อัพเดียวันนี้ยิงไป 62%ยิง 3 แต้มไป 5 ลูก คิดว่าอัพเดียเนี่ย ถ้ารักษาทรงนี้และจูไม่เจ็บทีมผลงานดี เราอยากจะให้ดอกจันไว้ว่าเราเชียร์อัพเดียให้ลุ้นติดออสตาร์นะ คือชื่อเขาโดน underrate มากๆอ่ะ เราว่าเขาเก่งมากเลยนะ เก่งตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ปีนี้ก็เก่ง อยากให้เขาติดออสตาร์อันนี้ความคิดผมนะ ผมว่าอัพเดียโคตร underrate แล้วก็ประเด็นที่ 5 เนี่ยอาหยางหยางฮันเซนเนี่ย วันนี้ลงมา 8 นาทีทำอะไรไม่ได้เลย แต่ว่าเขาได้ยิงแหละ แต่ยิงไม่ลง ซึ่ง ผมว่าหยางเนี่ย เล่น NBA ได้ ยังต้องเติมความแข็งแรงความคล่องตัวอีกนิดนึง แต่ไซส์เนี่ย7ฟุต1อ่ะ ช่วงที่หยางฮันเซนลงมาใต้แป้นน่ะ Lakers เจาะใต้แป้นไม่ได้เลย เข้าไปโอ้โหเจอ7ฟุต ดีดออก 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 มันทำให้เกมช่วงนั้นน่ะ ใต้แป้นของพอร์ตแลนด์น่ะ มันเป็นพื้นที่ต้องห้ามไปเลยอ่ะ เออเราว่าถ้าหยางฮันเซนเนี่ยไม่มีอาการบาดเจ็บนะ เกมรุกจับจังหวะดีๆ เติมความแข็งแรงซะหน่อย น่าสนใจอาหยางยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผมนะ แต่ว่าข้อเสียคือปีนี้คลินแกนมันเก่งขึ้นด้วยเด็ผมว่าเซนเตอร์เนี่ยตอนแรกคิดว่าคินแกนน่ะไม่ค่อยมีเกมรุก แต่วันนี้คินแกนเนี่ยมี 16 แต้มมี 14 rebound อาหยางก็เบียดยากนิดนึงนะ แต่ว่าเอาใจช่วยอาหยางนะ แล้วก็วงในเนี่ย Lakers สู้ไม่ได้อยู่แล้วพูดไปแล้วนะ แล้วก็อีกคนนึงของ Lakers เนี่ยก็คือคเนก วันนี้คเนกเนี่ยมันมีช่วงเวลาที่เขาได้ run 6 แต้ม 8 แต้ม โดยรวมเนี่ยเกมนี้เราคิดตั้งแต่ต้นเกมแล้วว่าพอเจ็บเยอะเนี่ยพอสมาร์ทไม่ลงอีกเนี่ยเรารู้สึกว่าตั้งแต่ก่อนดูแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยคเนกวันนี้โอกาสมึงมาแล้วมึงต้องพิสูจน์วันนี้แหละไม่เอาวันนี้ไม่รู้จะเอาวันไหนละแล้วเจ้าตัวเนี่ยก็ทำได้ดีมากนะมี16แต้มยิง3แต้มเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าฝักแต่รู้สึกว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะพอเขายิงลงอ่ะ การยิงการปล่อยบอลดูจะมั่นใจมากๆอันนี้เป็นข้อดีนะผมว่าเก็บไว้ก่อนคเน็กยังดูมีแววอ่ะมันจะมีลูกเสียความมั่นใจอ่ะแต่ว่าพอมีช่วงที่มั่นใจแล้วมันดูโอเคอ่ะ ก็หวังว่าเขาจะรักษาฟอร์มนี้ละกันนิกสมิธ ดิบไปนิดนึงวันนี้เล่นเสียเยอะมากก็ติดลบเยอะด้วยนิกสมิธไม่โอเคเท่าไหร่บอนนี่ พยายามลงมาแล้วนะพยายามป้องกันพยายามเปิดเกมเร็วจ่ายบอลดีแต่ ผมว่าถ้าตัวเต็มๆบอนนี่ ไปต่อยากอะความรู้สึกผมรู้สึกว่า Lakers ไม่ได้ มีที่ว่างให้บอนนี่อ่ะบอนนี่ไม่ได้เหมาะกับทีมกับช่วงเวลานี้ของ Lakers อ่ะแล้วด้วยไซส์รูปร่างแล้วยิงก็ไม่ได้ทีเด็ดอะไรเกมรุกไม่มีเลยทำแต้มมีแต่ต่อบอลเชื่อมเกมผมว่าเกมรับก็ไม่ดีผมว่าบอนนี่ก็แยกย้ายนะทางใครก็ทางมันผมรู้สึกว่าบอนนี่มันจบแล้วครับนายอ่ะเราแอบคิดอย่างนั้นนะเอาล่ะภาพรวมเนี่ยโอ้โหวันนี้ก็อย่าไปหวังชนะเลยเราเจ็บไปตั้ง6ตัวนี่ก็ต้องยอมเขานะ Portland Trail Blazers ก็ยอมเขาไปก็โดยรวมเนี่ยก็ไม่เป็นไรเอาใหม่เกมหน้าแต่ว่าตอนนี้ถือว่าเกมเนี้ย ข้อดีคือเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยลีแป้งใช้ได้ Ayton ไม่แย่ลุยสม่ำเสมอแล้วก็แต่ไม่ชอบมวลตอนนี้เลยไม่ชอบที่ดาราเจ็บกันเยอะแล้วทีมมันจะตกลงไปเรื่อยๆไม่อยากให้เปิดฤดูกาลไม่ดีเดี๋ยวมันไล่กันเหนื่อยอยากให้ดาราเนี่ยหายเจ็บกลับมาไวๆก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นไหนที่พูดไปทั้งหมดก็คอมเมนต์บอกกันวันนี้ลาแล้วจ้ะสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย